ล่าสุดผุด deadline ออกมาแล้วนะครับก่อนวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้นะครับไลป์ซิกขีดเส้นตายให้แมนซิตี้เนี่ยรีบปิดดีลคว้าตัวยอสโก้กวาดิโอนะครับโอ้โหมาตามกันหน่อยล่าสุดทางด้านของแอร์เบไลป์ซิกครับต้องการบทสรุปการตามล่าลายเซ็นของยอสโก้กวาดิโอของแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ที่กำลังจะมาถึง แมนซิตี้ครับพิจารณาปราการหลังทีมชาติโครเอเชียอย่างยอสโก้กวาดิโอให้เป็นเป้าหมายหลักตั้งแต่หลายเดือนที่แล้วนะซึ่งฝั่งของนักเตะเองก็มีความประสงค์จงใจที่อยากจะย้ายมาเล่นในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเหมือนกันนะครับทั้งสองสโมสรซึ่งเผชิญหน้ากันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมายังคงอยู่ระหว่างการเจรจาเรื่องโครงสร้างของดีลครับที่คาดว่าจะเป็นสถิติใหม่สำหรับกองหลังว่ากันว่าไลป์ซิกต้องการเงิน แปดสิบหก ล้านปอนด์หรือราวๆหนึ่งร้อยล้านยูโรครับแต่พวกเขาได้กำหนดเส้นตายให้กับแมนซิตี้ในการปิดดีลนี้ให้เรียบร้อยแล้วไลป์ซิกจะต้องลงแข่งขันรายการซุปเปอร์คัพกับไบเยิร์นในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ซึ่งทางมาโกโรเซอร์ครับกุนซือของทีมอยากให้ขุมกำลังถูกจัดการเรียบร้อยก่อนวันที่ สิบสอง สิงหาสัปดาห์เดียวกันนั้นทางฝั่งของแมนซิตี้ก็มีคิวเตะเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดสนามกับเบอร์ลี่เหมือนกันนะครับโอ้โหต้องมาตามครับว่าบทสรุปของดิวยอสโก้กวาดิโอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้สุดท้ายแล้วมันจะลงเอยแบบไหนครับก่อนวันที่ สิบสอง สิงหานี้ต้องเคลียร์ให้เสร็จสิ้นนะสำหรับแมนซิตี้อันนี้คือ deadline ของไลป์ซิกที่ตั้งเข้ามาทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของนักเตะคนนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับแมนซิตี้จะปิดได้สมใจหรือเปล่าจัดไปให้วัยรุ่น